ใช้ เขาเรียกว่าวิธีนำเสนอเพื่อให้คนอื่นเนี่ยให้อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยทำงานต่อให้หรือสอนงานให้คนอื่นเขานะครับ อ่ะ พี่ดูอันนี้ นะครับตัวเวลเองเนี่ยพี่ต้องรู้จัก background บริษัทก่อนวันนี้จะพูดถึงบริษัทสินค้าแล้วก็แผนธุรกิจนะ ตัวบริษัทเองเนี่ยเป็นอยู่ในเครือของ SLC นะครับ SLC Group SLC Group เองเนี่ยประกอบไปด้วยว่า คลินิก SLC Clinic หรือว่า SLC Hospital นะครับเป็นกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาลนะครับกลุ่มคลินิกทำฟันทั้งหมดนะครับแล้วก็โรงงานผลิตเป็นของตัวเองชื่อว่า SLC Interlab เนี่ยผลิตโรงงานมีสินค้าผลิตในโรงงานนี้เป็นของตัวเองแคลร์คือพวก shop ต่อขนตาทำเล็บนะครับแล้วก็ Hair Clinic คือปลูกผมนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย background ของธุรกิจเวลเนี่ยเจ้าของคนเดียวกันคือคนนี้ แต่คนเนี้ยคุณหมอดาเนี่ย นอกจากเขาทำธุรกิจคลินิกเสร็จแล้วเขาก็ทำธุรกิจ MLM ด้วยเนี่ยคือธุรกิจ MLM ธุรกิจ MLM เองเนี่ยเป็นธุรกิจที่เขาผลิตสินค้ามาให้และเขาออกแบบแผนจ่ายเงินมาให้ หน้าที่ของเราคืออะไรไหมเอาสินค้านี้ไปทำตามแผนการจ่ายเงิน ทำตามแผนการจ่ายเงินซึ่งวิธีการที่เอาให้สินค้าเหล่านี้ไปทำตามแผนการจ่ายเงินเองเนี่ยมันก็จะมีการจ่ายเงินน่ะ4แบบนะ4แบบแบบแรกคือขายได้ 40% แบบที่2คือซื้อเนี่ยได้ 20% แต่ถ้าพี่ซื้อไปขายพี่ได้ 60% เข้าใจไหม เหมือนพี่ซื้อของไปขายต่อไงนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือพี่ขยายชวนคน นอกจากพี่ขายรวยแล้วแต่มันไม่ต่างอะไรกับเถ้าแก่นะพี่กลุ่มเถ้าแก่เองเนี่ยคือเขาซื้อของมาขายต่อถูกไหมเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นถ้าพี่เนี่ยซื้อของจากเวลเอาไปขายต่อพี่จะเป็นได้มากสุดก็คือเถ้าแก่ที่ต้องนั่งเฝ้าเงินเหมือนกับเขาถูกไหมแต่อันนี้มันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งข้อซึ่งเป็นข้อที่เราทำกันอยู่ประจำ คือข้อที่บอกว่าต้องไปชวนคนมา ต้องไปชวนคนมาเพราะถ้าไปชวนคนมาได้เนี่ยบริษัทจ่ายเพิ่มให้อีก 31% เข้าใจไหมเลยเป็นเหตุผลที่เขาต้องชวนพี่มาเพราะเขาจะเอาเงิน 31% จากบริษัทแต่พี่ต้องได้เงินก่อนเขาถึงได้ ถ้าเขาเอาพี่มานั่งเงียบๆอยู่อย่างเงี้ยพี่ไม่ได้เงินสักทีเขาก็ไม่พากันได้นะ เพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นจะต้องช่วยกันให้คนที่ตามเรามาเนี่ยได้เงิน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะได้เงินกับแผนธุรกิจนะครับเราก็จำเป็นจะต้องทำให้พี่เนี่ยได้เงินก่อนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยคือเวลตึกแกรมมี่ชั้น19นะครับมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง SLC Interlab นะครับอยู่ที่อยุธยามีพรีเซนเตอร์มีสินค้าทั้งหมดเนี่ย50กว่า item 50กว่าชนิดนะครับให้เราได้ ให้บริการกับเราอันเนี้ยที่ผมเล่าให้ฟังว่าถ้าพี่เนี่ยซื้อไปขายพี่จะได้กำไรสัก 25-40% แต่ถ้าพี่ซื้อไปนะแค่ซื้อเข้าตัวเองเนี่ยพี่ได้คืน 20% ถูกไหมแต่ไอเนี้ยที่เราอยากจะได้กันเนี่ยคือข้อนี้โบนัสบริหารธุรกิจเนี่ยที่เราอยากได้กันตอนนี้พี่จำเป็นต้องชวนคน เพราะถ้าพี่แค่ซื้อไปขาย พี่ก็เหมือนกับเจ๊ในตลาดสดที่เขาซื้อของไปขายกัน แต่วันนี้ พี่ต้อง ไปชวนคนมา พอพี่ไปชวนคนมาแล้วเองเนี่ย บริษัทจะให้อะไร ถ้าสมมติพี่ไม่ชอบขายนะ พี่ไปชวนคนมาซื้อ ต่างกันนะพี่ ไม่ขายแต่ชวนคนมาซื้อ ถ้าเราชวนคนมาซื้อได้ บริษัทก็จ่ายคืนให้เรา 20% เอาสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีจ้า เดี๋ยวขอ ออกไปก่อน
เพราะงั้นเองเนี่ย ถ้าเราอ่ะชวนคนมาซื้อนะครับ เราก็จะได้โบนัสเพิ่มอีก แต่ถ้าเครือข่ายพี่โต โตมากๆเองเนี่ย พี่จะได้เงินเยอะขึ้นจากการที่เครือข่ายพี่โตขึ้นอีก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องชวนคนมาเพื่อชวนคนต่อพี่ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจชวนคน เนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว บางครั้งพี่ชวนคนเยอะไหม ชวนมาแค่2คน 2คน เอามาคุยให้รู้เรื่อง2คนก่อน 2คนก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าชวนคนแล้วเราจะได้อะไร พี่เราจะได้เงินแบบนี้ ถ้าพี่ชวนคนมาเนี่ย พี่ได้กำไรค้าปลีกแล้วนะครับ สมมุติอันนี้เป็นพี่จ่อยชวนคนมา ชวนคนมา2คน ชวนคนมา2คน คนนี้กับคนนี้ เริ่มต้นเนี่ย step ที่1อ่ะ เราจำเป็นต้องทำอะไรก่อน step ที่1เนี่ย เราต้อง เอาตัว E อยู่ไหนครับ เอาตัว E ให้ผมหน่อยครับ อันนี้ ของพี่พิเชษ นี่ step ที่1เองเนี่ย เราเข้ามาเราต้องทำอะไรก่อน เราชวนคนน่ะ เริ่มสมัครก่อนนะครับ สมัครก่อน สมัครเนี่ย300 บาท สมัครเสร็จเขาจะได้ login ครับ เขาจะได้ password เขาจะได้ หน้าต่างของห้องปฏิบัติการของเว็บไซต์ ให้ได้รหัส พี่ได้รหัสไปแล้วใช่ไหม เข้าไปยัง <laughs> จำไม่ได้
หน้าทางเข้าไปแล้วหน้าวันสื่อแต่น้องยังไม่เคย
โอเค เราจะได้หน้า login เข้าไป เราลองไปท่องเที่ยวดูนะพี่ เพราะถ้าเกิดว่าพี่นั่งเงียบๆ พี่แบบยังไม่ได้เข้าไปดูในหน้าต่างว่ามันมีปุ่มไหนบ้าง ปุ่มไหน กดเลยพี่ อยากเห็นปุ่มไหนกดปุ่มนั้นแหละ แล้วก็เราค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ กูจะได้ฆ่าเด็กวันนี้นะ
ใจเย็นครับดูการ์ตูนครับ
พี่สมบัติดูการ์ตูนให้ผมหน่อยรำคาญเสียง ดูการ์ตูนให้ผมหน่อยครับ ทีนี้สมัคร300 บาทนะครับ แล้วก็หลังจากที่พี่สมัครเสร็จแล้วเองเนี่ย พี่ก็จะได้สินค้าไปใช้แบบนี้ใช่ไหม ได้สินค้าอย่างนี้ไปใช้ เป็นเซ็ตทดลองใช้พี่ เซ็ตทดลองใช้ โดยปกติเซ็ตทดลองใช้เองเนี่ย จะมีประสงค์ใช้งาน2แบบ แบบแรกเนี่ย เอาไปทำงานต่อ เอาไปทำงานต่อคือเอาไปลองให้คนเขาใช้กัน ถ้าเขาชอบก็คือซื้ออันใหญ่ให้เขา ก็ขายของนั่นแหละพี่ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปิดสมัครเขาก็ปิดได้นะครับ อีกที่2คือเราซื้อไปใช้เองนะครับ เซ็ตทดลองใช้พวกนี้ซื้อไปใช้เอง step ที่2ต่อมาเองเนี่ยนะครับ ทางเราเนี่ยก็ต้องเปิดนะครับ เปิดธุรกิจ เปิดธุรกิจปกติเปิดธุรกิจเองเนี่ยมันจะมีแพ็คอยู่3แพ็คไอ้4แพ็คพูดผิด4แพ็ค ที่ผมเคยเล่าให้พี่ฟังมันจะมี 3,500 15,000 25,000 แล้วก็ 57,000 ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เปิดแพ็คเข้ามาแล้ว แต่เป็นแพ็ค 3,500 ใช่ไหมครับพี่
3,500
ใช่พี่เปิดแพ็ค 3,500 มาเปิดแพ็ค 3,500 มาเปิดเสร็จแล้วทำอะไรพี่ใช้สินค้าเลยครับใช้จนรู้สึกชอบอะชอบอันไหนก็พูดอันนั้น จับสัญญาใช้ยังใช้ยัง
ใช่แล้วครับ
ใช้แล้วมีตัวไหนชอบไหมี
ม โฟมล้างหน้ายาสระ ครีมนวด
อืม ตัวนี้ไหม
ใช่อันนี้ก็ใช้ครับ
เป็นยังไงฮะ
ใช้ทั้งสามเลยใช้หมดเลยครับ
ชอบไหมอ่ะมันรู้สึกยังไง
มัน รู้สึกนิ่มๆครับ
นิ่ม
ใช่ ล้างหน้าอะไรเจลล้างหน้า
ๆเออหอมไหม
นิ่มครับหอม
แล้วหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วรู้สึกหน้านิ่มขึ้นกว่าเดิมไหม
ครับ
โอเค
อยากเปลี่ยนจากล้างหน้าไปเอามะม่วงมาจิ้ม
เอาง่ายๆครับเราแค่รู้ว่ามันดีเราแค่รู้สัมผัสก่อนสัมผัสด้วยความรู้สึกครับอย่าเพิ่ง อาจจะใช้ทีละ step แรกคือสัมผัสกับความรู้สึกก่อนว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง
เพิ่ง ใช้วันแรกเองครับ วันแรกก็ เราก็รู้สึกว่า อืมก็ดีนะครับ
ก็ดีเนาะ
ดี
พอเรารู้สึกอย่างเงี้ยเดี๋ยว step ต่อไปจะเริ่มเข้าเรียนรู้วิธีการใช้งานยังไงให้รวยแล้วนะ อันดับแรกเราใช้ให้เป็น step ต่อมาคือก็ต่อไปก็จะใช้ให้รวยทีนี้วิธีการใช้ให้รวยเนี่ยมันก็จะเป็น step ต่อไปหลังจากที่เราการรีวิว รีวิวคืออะไรคือพี่มีโทรศัพท์พี่ตั้งกล้องแล้วพี่พูด
อ๋อครับ
กล้อง
เข้าใจแล้ว
พูดภาษาลาวเลยนะพูดภาษาลาวเลยแต่งตัวหล่อๆเซ็ตผมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละหล่อแล้ว แต่งตัวหน่อยนะครับแล้วก็
ครับ
พูดอยู่หน้ากล้องเลยพูดเป็นภาษาลาว ที่เนี่ยครับเราจะเริ่มมีเขาเรียกว่าวันรีวิววันรีวิวเองเนี่ยคือวันอังคารกับวันศุกร์ ผมจะเปลี่ยนตารางใหม่ว่าวันอังคารกับวันศุกร์อ่ะจะต้องมีการทำรีวิวขององค์กร อย่างพี่เข้ามาพี่ต้องทำรีวิวให้ผมเดี๋ยวผมตัดต่อให้เองตัดต่อยังไงอะอย่างเงี้ย เขาก็จะมีการรีวิวตัดต่ออย่างนี้อันนี้เป็นน้องที่เขาเข้ามาแล้วเขาชอบสินค้าอะอย่างเงี้ย
วันนี้นะคะฟองก็มีผลิตภัณฑ์Natural Micellar Technology นะคะ
นี่ผมตัดต่อให้เองครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฟองก็มีผลิตภัณฑ์นะคะที่อยากจะมาแนะนำให้กับทุกคน LC Group นะคะที่โด่งดังมากๆในเรื่องของผิวแล้วก็ความงาม
เนี่ยแต่อยากให้พี่พูดเป็นภาษาลาว
ตัวดีของเขาก็คือเป็น My Energizing Micellar Water นะคะหรือว่า
สาว
แต่ผมสอนอยู่แล้วเป็นมันจะเป็นง่ายมากพี่
ตัว
ให้พี่ได้เริ่มเรียนก่อน พี่จะรู้ว่าแบบเอ๊ะกูต้องพูดอะไรก่อนหนึ่งกูต้องพูดอะไรสองต้องพูดอะไรสามต้องพูดอะไร
อ๋อ
เสร็จแล้วผมจะไปตัดต่อให้มันเลย smooth เอง
ครับครับ
ผมไปตัดต่อให้ทำแบบเนี้ย พี่ก็จะมีคลิปแบบเนี้ยครับ เอาไว้โพสต์ ชวนคนด้วยว่า เอ๊ะ มันมาเรียนไม่กี่นาน มันเข้ามาในธุรกิจที่แป๊บเดียวมันมีวิดีโอเป็นของตัวเองแล้วเว้ย มันมีคนทำวิดีโอให้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ พี่ก็จะได้แบบนี้ไป แล้วก็มันอาจจะทำให้คนอ่ะเห็นง่ายขึ้น เห็นพี่อ่ะ
ครับ
พอเขาเห็นเราอะครับ ว่าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปใน Facebook เนี่ย คนเขาจะเริ่มถาม พอเขาถามว่า เอ้ย ไปทำอะไรทำไมถึงมีคลิปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ของตัวเองได้อะไรเงี้ย เออบอกว่า เออ ไปตึกแกรมมี่มาแค่ใช้สินค้าเขาก็ถ่ายโฆษณาให้แล้ว <laughs> อย่างเงี้ย ก็ชวนเขามาอีกก็ได้ครับ ชวนเขามาก็ได้นะครับ อ่ะ ต่อมา ทีนี้เองเนี่ย พอเราจะเริ่มทำธุรกิจนะ อันต่อมาเองเนี่ย เปิดแพ็คเสร็จปุ๊บ อันที่3คือ เราต้องเริ่มทำไมรู้ไหมชวนคนละ ต้องชวนคนละ ถ้าชวนคนเนี่ย บริษัทจะจ่ายเพิ่มให้เราตอนนี้ 31% นะพี่ 31% นะ
ครับ
ชวนคนจ่าย 31% อะไร ถ้าพี่ชวนเขามาแล้วเนี่ย เขาได้เงิน100,000พี่ได้ 30,000 ถ้าเขาได้ 10,000พี่ได้ 3,000 แล้วคนที่ทำงานน่ะ เอาง่ายๆเลย ทำไมผมถึงบอกว่าเราถึงสามารถหยุดได้ สมมุติพี่สอนคนเนี้ยได้เงิน 10,000 บาท สมมุติ 10,000 บาท คนเนี้ยมันได้เงิน 10,000 บาท พี่ว่าเขาหยุดไหม เขาหยุดทำไหม ถ้าเขาได้เงินมาไม่หยุดหรอก
ไม่ ไม่
บริษัทจะจ่ายเงินให้พี่นะ บริษัทจะจ่ายเงินให้พี่เนี่ย 3,000 บาท ทันที เพราะฉะนั้นเองเนี่ย เงินก้อนเนี้ยเราเรียกว่าเงินลิขสิทธิ์ ค่าลิขสิทธิ์ พี่เห็นเซเว่นที่มันกระจายตัวอยู่รอบเมืองไหม
เห็นครับ
เซเว่นเนี่ย เจ้าของเซเว่นชื่อว่าเจ้าสัวธนิน เจ้าสัวธนินเนี่ยบอกว่าถ้าพี่อยากเป็นเจ้าของเซเว่นน่ะ พี่ต้องซื้อเซเว่นไป 3 ล้านบาท พี่จะได้แต่ป้ายนะ ได้แต่ป้าย
อืม
แล้วพี่ก็ไปหาทำเลเปิด ซื้อของลงอีกทีหนึ่ง ประมาณ 4 ล้านกว่าบาท 7 ล้านแล้วนะ รวมไม่รวมค่าพนักงานไม่รวมค่าอะไร พี่ต้องซื้อพวกนี้ไป แล้วเซเว่นเจ้าสัวธนินได้อะไร เจ้าสัวธนินสอนครับ สอนให้คนขายของในเซเว่นให้เป็น ก็พี่เอาร้านเขาไปเปิดแล้วอ่ะ เขาก็จะสอนทุกอย่าง สอนหลักสูตรทุกอย่างเลย คีย์ยังไง เปิดประตูเข้ามาพนักงานต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เซเว่นอะไรนะ สวัสดีค่ะ เซเว่นยินดีต้อนรับค่ะสักอย่าง เราจะได้ยินใช่ไหม หรือว่าเวลาไปหน้าเคาน์เตอร์เขาจะบอกว่าขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ ทุกครั้งจะมีการพูดแบบนี้ จริงไหม นั่นแหละครับ คือการสอน ทีนี้พนักงานเซเว่นทุกคนเองเนี่ย โทษที ตัวคนที่ซื้อลิขสิทธิ์เซเว่นไปเนี่ย ถ้าเกิดขายได้เงิน ต้องเอาเงินเนี่ย 30% น่ะ ไปให้เจ้าสัวธนิน เข้าใจไหมเนี่ยเขาเรียกว่าค่าลิขสิทธิ์ เขาเรียกว่าค่าลิขสิทธิ์ ก็พี่เอาแบรนด์เขาไปทำอ่ะ เอาเซเว่นไปขายถ้าพี่ขายได้100,000พี่ต้องส่งเงินให้เจ้าสัวธนินน่ะ 30,000 บาท หลักการเดียวกันคือสอนเขาจนเป็น สอนเขาจนเป็น แล้วพอเขาได้เงินปุ๊บบริษัทจะจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เราเลยทันที อ่ะแบบเนี้ยมันเลยเป็นธุรกิจรูปแบบธุรกิจอีกรูปแบบหนึ่งที่คนหลายๆคนที่เขามีโอกาสหรือว่าไม่มีโอกาสเนี่ย เริ่มอยากจะ เข้ามาทำธุรกิจ คนกลุ่มที่ เขาเรียกว่าอะไรนะกำลังไม่ได้สูงหรือกำลังมองหาโอกาส ที่ จะรวยหรือว่าที่จะมีเงินน่ะเขาก็เลยใช้วิธีการสร้างธุรกิจเครือข่ายขึ้นมา เราเห็นเซเว่นเนี่ยหยุบหยับหยุบหยับหยุบหยับตามบ้านตามเมืองหมดเลยแบบนั้นก็เครือข่ายเหมือนกันนะครับ แต่เราอ่ะไม่ใช่คนสร้างเครือข่ายเราคือคนใช้งานเครือข่ายเพราะเราเข้าไปซื้อของกับเขาพี่ลองคิดดูถ้าพี่เป็นเจ้าของเซเว่นอ่ะรวยไหม ก็เขาเป็นเจ้าของเครือข่าย แต่วันนี้พี่ลองคิดดู พี่ทำเวลพี่มีโอกาสจะมีเครือข่ายอยู่ลาว พี่มีโอกาสจะมีเครือข่ายอยู่ปากน้ำ พี่มีโอกาสจะมีเครือข่ายอยู่กรุงเทพทั้งหมดเนี้ยคือเครือข่ายพี่หมด คำว่าเครือข่ายเองเนี่ยมันจะสร้างให้ยาวได้อะมันไม่ได้สร้างจากพี่คนเดียวมันต้องสร้างจากคนอื่นด้วย สมมุติพี่ชวนคนนี้มาปุ๊บแล้วคนนี้มันไปกระจายต่อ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 มันก็เลยได้โครงสร้างเครือข่ายแบบเนี้ย เรื่อยๆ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 แล้วพี่คิดดูถ้าคนนี้ได้ยอด100,000 บาทเขาส่งมาให้พี่30,000คนนี้ได้ยอด300,000 บาทเขาส่งมาให้พี่10,000คนนี้ได้ยอด10,000 บาทเขาส่งมาให้พี่3,000พี่คิดดูคนข้างล่างพี่มีคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จำนวนหมดเนี่ยเอาเกือบ20กว่าคนน่ะ ถ้าพี่สามารถช่วยเขาได้เงินนะคนละ10,000 บาทพี่จะได้เงิน 3,000 บาทจากบริษัท20คนเงิน 30,000 บาท20คนครับ600,000 600,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องช่วยให้คนกลุ่มเนี้ยที่มากับพี่อ่ะได้เงินแต่พี่ไม่ได้ช่วยคนเดียวหรอกพวกผมก็ช่วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะต่างคนต่างช่วย พี่เข้ามาในธุรกิจพี่คุยอะไรไม่เป็นพี่ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยพวกผมก็คุยให้ ถึงวันนี้พี่ก็ยังไม่รู้เรื่องผมจะสอนจนพี่รู้เรื่อง ให้พี่เริ่มรู้สึกว่าอ๋อเงินมันมาจากอะไรบ้างมาจากขาย กับมาจากสอน มาจากขายกับมาจากสอน ถ้าพี่สอนคนได้จนเขาได้เงิน พี่จะได้เงิน 30% จากบริษัท 30% จากอะไร จากรายรับของเขา ถ้าพี่ชวนใครคนหนึ่งมา เขาได้เงิน 100,000 บาท พี่ได้ 30,000 ทันที ถ้าใครชวนใครคนหนึ่งมา เขาได้เงิน 10,000 บาท พี่ได้ 3,000 ทันที แต่ถามว่าพี่ยัง เงินที่พี่ขายได้ พี่จะหยุดขายไหม พี่ก็ไม่ต้องหยุด พี่ไปขายเพิ่ม อย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมเล่าแค่แผนข้อเดียวให้ฟัง ไม่เล่าข้ออื่นนะ ไม่ต้องเล่าข้ออื่น เอาข้อเดียวก่อน
เรียนหก
เอาทีละข้อทีละข้อนะครับ
เอาวันละข้อพอ
เอาวันละข้อพอ นะครับ แล้วเวลาเรามาเนี่ย เราอยากชวนใคร เวลา เอาง่ายๆเลย เราจะชวนใครก็เริ่มต้นจากชวนเขามาซื้อของ เริ่มเปลี่ยนที่ซื้อให้เขาก่อน ให้เขามาซื้อกับเรา สบู่ครีมอาบน้ำยาสระผม เจลล้างหน้าพี่ชอบใช่ไหม พอพี่ชอบพี่ทำไม มารีวิวก่อน เอามาถือรีวิว มารีวิวก่อน พอเริ่มรีวิวแล้วเนี่ย ผมก็จะรู้ว่า พี่ก็จะเริ่มพูดเป็นว่า อ๋อ เวลาใครมาถามพี่เรื่องเจลล้างหน้า พี่ก็จะตอบได้เลยว่า เออ ยี่ห้อนี้มันดี นี่ราคาขายแค่600บาทนะพี่ 600บาท ราคาขาย ราคาสมาชิกที่ซื้อไปอ่ะ 600บาท แล้วพี่เอาไปขายได้ 690 750 ก็ได้ เอาไปขายต่อ
วันนี้ขายเท่าไหร่นะหลอด800เหรอ
ส่วนเป็น มารีขายเท่าไหร่นะ 800
<laughs>
ไปขายเถอะไม่มีใครว่าหรอกกำไรมันเข้าหรอกเนี่ยเขาก็ขายของเขาได้นะ คือไปขายถามว่ากำไรมันเยอะไหมผมถึงบอกว่า เออ ถ้าเกิดขายของเป็นเนี่ยคือดีแสดงว่าเรากล้า แสดงว่าเราเป็นคนกล้า แต่เวลาเราจะทำธุรกิจมันจะต้องมีอีกแบบหนึ่งนอกจากคำว่ากล้าแล้วนะพี่มันต้องมีกลยุทธ์ กลยุทธ์เองเนี่ยเวลาเราขายเดือนนี้ เดือนหน้าขายใหม่ ขายเดือนนี้เดือนหน้าขายใหม่เหนื่อยนะเหนื่อย แต่ถ้าพี่สร้างคนไว้อะอย่างสมมติผมนะ วันดีคืนดีผมสอนพี่จนเป็นแล้วอะพี่เป็นทุกอย่างแล้วนะ เป็นทุกอย่างแล้ว ผมสบายใจแล้วนะ เพราะว่าหนึ่งผมมีพี่เป็นหน้าร้านให้ผมแล้วหนึ่งสาขา เออ พี่รีวิวเป็น พี่พูดแผนเป็น พี่ทำสัพเพเหระอะไรของพี่เป็นเนี่ย ผมสบายใจแล้ว เออ แล้วพี่มีเงินเป็นของตัวเอง พี่มีเงินเท่าไหร่ บริษัทจ่ายเงินให้ผมเท่านั้น โดยที่บริษัทไม่ได้ไปหักเงินพี่มาจ่ายให้ผมนะ พี่ได้เท่าไหร่พี่ก็เอาไปนะครับ มาแล้วนั่นพี่จิ๊บมายังเนี่ย